สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน อี พี ที่สองสองสามนะครับวันนี้นะครับผมมีมานำเสนอทั้งหมดห้าสิบรายการนะครับรายการที่หนึ่งถึงสามสิบสี่รายการละสองร้อยนะครับวันนี้มีรายการพิเศษ รายการเดียวนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับแล้วก็รายการที่สามสิบหก เอ้ยรายการที่สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบนะครับก็รายการละสองร้อยเหมือนเดิมนะครับมีรายการเดียวนะครับรายการพิเศษรายการที่สามสิบหกนะครับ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  พี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับพี่นะวันนี้นะครับเป็นพระชุดไหนชุดใหม่นะพี่นะบอกเลยว่าทีเด็ดนะพี่นะใครพลาดก็ถือว่าพลาดเลยนะพี่นะนะครับไม่มีอีกแล้วนะพี่นะนะครับ อ่า มาเลยมาเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งโอ้โห yes นี่ เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะดูเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับนี่มียันห้าด้านหลังนะครับเป็นรูปถ่ายกระดาษนะพี่นะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับแห่งวัดละหารไร่นะครับพี่นะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะพี่นะนะครับรายการที่หนึ่งนะครับมา ต่อไปครับต่อไปรายการที่สองนะครับรายการที่สอง รายการที่สองนะครับนี่นะครับเป็นพระล่วงรางปืนนะครับพี่นะเนื้อแบบมีโคมีไข่เต็มองค์เลยนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพี่ไม่รู้ว่าด้านหลังเขาไปเลี่ยมแล้วก็ใส่เม็ดอะไรสักองค์นะ นะครับพี่ลองไปแกะดูนะผมไม่รู้เม็ดอะไรนะพี่นะเหมือนซื้อหนึ่งได้ได้สองนะพี่นะ องค์นี้สุดคุ้มมากนะครับรายการที่สองมาต่อไปครับรายการที่สามนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนี่เลยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตนะพี่นะดูคาบนะครับโอ้โห วัดเกตนะครับพี่นะวัดเกตนะครับรายการที่สามนะครับใครไวใครได้นะพี่นะ นะครับนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับเป็นพระอะไรไม่รู้นะพี่นะ นะครับเป็นพระอะไรไม่รู้แต่เป็นเนื้อชินนะพี่นะหลังมีร่องแบบนี้นะครับ นะครับรายการที่สี่นะพี่นะ นะครับนี่สภาพสวยงามดีนะครับมา ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะครับผมบอกเลยว่าเนื้อแบบปึ๊กปักมากนะครับพี่นะปึ๊กปักเลยนะครับ รายการที่ห้านะครับบอกเลยใครช้าอดนะครับพี่นะ นะครับอ่ามาต่อไปครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับดูให้ชอบให้ใช่นะพี่นะเราค่อยปิดนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสคนอื่นนะพี่จ๋า นะครับนะครับ นี่ชินราชพิษณุโลกนะครับนะครับหลังเป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอได้เลยปีสามเก้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับมาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จผมบอกเลยบ้านนี้ก็คือว่าสุดเหมือนกันนะพี่นะ นะครับ แบบโคตรแพงอ่ะผมเอามาโคตรแพงเอาเนี่ย นะครับพี่นะโคตรแพงแพงมากนะครับ ก็มาแบ่งปันให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะครับเป็นสมเด็จนะครับ ดูเนื้อแบบจัดมากนะพี่นะรายการที่แปดเนื้อแบบโอ้โหพี่เอ้ย นี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อแบบโอ้โหสวยมากนะครับหนูสวยจริงๆนะครับอยู่ด้านหลังโอ้โหนะครับ นะครับด้านหลังนะครับด้านหน้านะครับรายการที่แปดนะครับมาต่อไปครับรายการที่เก้านะครับยังอยู่ที่สมเด็จอยู่นะครับรายการที่เก้านะครับ นี่เนื้อเหลืองฉ่ำเลยนะพี่นะอันนี้นะครับโอ้โหดูดิ นะครับไปหาที่ไหนนะครับพระแบบนี้นะครับพี่นะ นะครับนี่นะครับ นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่เก้านะครับพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับอันนี้เป็นชินราชใบเสมานะพี่นะ นะครับเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะฐานสูงนะครับ ชินราชเสมาฐานสูงนะครับพี่นะ ฐานสูงฐานสูงนะครับ นะครับ เสมาฐานสูงนะครับนี่นะครับสวยๆนะพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมแม่หลวงพ่อพรหม นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับดูข้างนะครับ นะครับดูนี่นะครับ นี่นะครับ ก้นมีจานนะครับมีจานนะพี่นะมีจานมือด้วยนะ เอาดิเอาดินะครับมีที่ไหนราคานี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับ มาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับสิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบชนแดนนะครับชนแดนนะครับ พ่อทบชนแดนนะครับพี่นะ หล่อโบราณนะครับสวยๆนะครับพี่นะ นะครับมา ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับสิบสามนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับนี่ต่อโค้ดหลวงปู่ทิมหรือเปล่าไม่รู้นะพี่โค้ดเหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะ นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญตาโล่นะครับ ปี ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าเหมือนตาโล่นะ เหรียญตาโล่ต่อโค้ดนะครับอ่ะต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมน่าน่าจะเป็นปืนแตกนะพี่นะนะครับผมดูน่าจะเป็นปืนแตกนะใครดูเป็นอย่างอื่นก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ น่าเป็นปืนแตกนะพี่นะ ผมดูเป็นปืนแตกนะพี่ลองดูเอานะ นี่นะครับ ปืนแตกเฮ้ยปืนแตกสองแปดนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับพี่ รายการที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนี่นะครับพิมพ์ทรงสวยๆเลยนะครับ นะครับนะครับดูนี่นะครับโอ้โหดูผิว นะครับ อ่ามา ต่อไปครับพี่รายการที่สิบหกนะพี่นะ สิบหกเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นหนึ่งห้าบางคลานนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ หนึ่งห้าบางคลานนะครับ ดูตะไบโอ้โห หวานเจี๊ยบพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหสภาพสึกเหลือเกิน นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับรายการนี้ นะครับพิมพ์ขี้ตาเด้อพี่นะ นะครับ สไตล์บ้านๆแบบผมนะครับไม่มีแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับวังทองพระเครื่องนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับดูนะครับ อ้วนล่ำดีนะครับพี่นะ เนื้อหาแบบโอ้โหจัดอะบอกเลยจัดอะนะครับเนื้อหาจัดจัดอยู่ก้นแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับสิบเก้า โอ้โหนี่จานเต็มเหรียญเลยนะพี่สมเด็จโตนะครับพรหมรังสีนะครับ จานเต็มเหรียญเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับจานเต็มเหรียญนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่ออะไรเนี่ยคำ ทำอะไรสักอย่างนะพี่ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไร นะครับ นะครับ แต่ดูจากพลาสติกแล้วนี่เก่านะครับองค์นี้เก่า มาต่อไปครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จอุลงนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนี่สมเด็จอุลงนะครับ พ่อเงินบางคลานนะพี่นะเนื้อดินนะครับนี่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ตาเป็นหมวกแก๊ปนะพี่นะ นี่นะครับมีตาพระอินทร์ด้วยนะครับนี่ตรงแข้ง นะครับ โอ้โหดูด้านหลังพี่ นะครับจะขนาดไหนเนี่ยดูดิโอ้โหพี่เอ้ย จะหาที่ไหนแบบนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะมีที่นี่ที่เดียวนะพี่นะ มา ต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนี่เป็นห้วยเขนนะพี่นะห้วยเขน นะครับเป็นเป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับอยู่ข้างประกบชัดเจนนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นห้วยเขนเด้อพี่ ห้วยเขนนะครับนะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เป็นพระพุทธนะครับ ผมไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่สภาพสึกแล้วนะครับมีหนังสือบอกแต่อ่านไม่ออกแล้วนะพี่นะ นี่นะครับ นะครับมีอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งนะครับแต่พระเก่านะครับเป็นพระเก่า นะครับนี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเด้อพี่นะ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กล้องไม่โฟกัสเลยนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาต่อไปครับเดี๋ยวดูก้นก่อนนี่ก้นก้นครับมา ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เก่าเก่าพี่นะ เก่ามากๆนะครับพี่เก่ามากๆนะ เก่าแบบเก่าไม่บรรยะบรรยังเก่าเก่าเลยอ่ะ พุนแล้วไม่มีดีแล้วนะพี่นะเนื้อนะ นะตามกาลเวลานะพี่นะ ตามกาลเวลานะพี่นะ นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินบางขานนะครับ นี่ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี้เป็น โอ้โหมีตาพี่หนึ่งแล้วองค์นี้นะครับ พิมพ์ทรงคมชัดเด้อพี่ นะครับกล้องมันเบลอแป๊บหนึ่งพี่ นะครับเดี๋ยวผมซูมมาใกล้ๆนี่นะครับ ก้น ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ก้น ด้านหน้านะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาแต่ไม่รู้กี่ชายนะผมว่าหลวงพ่อเงินมีหลายพิมพ์นะพี่นะ นะครับอันนี้พิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาอันนี้สามชายมั้งเนี่ย น่าจะเป็นสามชายนะ นะครับนี่ก้นแบบนี้นะครับ อ่าสามชายเด้ออ่ะ มาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยชัดเนาะยี่สิบเก้าพี่ ยี่สิบเก้านี่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ชัดพี่แป๊บหนึ่ง นี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อท่านคล้ายหล่อโบราณหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับสามสิบ สามสิบนะครับเป็นพระอะไรก็ไม่รู้นะครับลงทองนะครับ หลังมียันห้านะครับไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรนะครับ มียันห้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ด อันนี้พร้อมเลี่ยมนะพร้อมเลี่ยมนี่กันน้ำไม่รู้ผงพ่ออะไรนะครับนี่ นะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับ สามสิบสองเป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายไม่รู้หลวงพ่ออะไรรูปเก่านะครับรูปเก่า เป็นรูปเก่านะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับเก่าๆเลยนะครับ ถ่ายรู้สึกว่าจะขาวดำนะเนี่ย นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ สามสิบสามนี้ผมก็ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะเนี่ย นี่ลงทองเก่าๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินลงรักปิดทองนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่เป็นพระขุนแผนนะพี่นะ ต้องต้องขยายหน่อย ขุนแผนนะครับขุนแผน ขุนแผนเลี่ยมนะครับกันน้ำอย่างดีนะครับดูนะครับดูเนื้อมันนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าเป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จ นะครับสมเด็จสวยๆนะครับ นี่นะครับสมเด็จสวยๆนะครับพี่นะ มารายการสามสิบห้า มาต่อไปครับรายการที่สามสิบหกรายการพิเศษนะครับรายการพิเศษ รายการพิเศษนี่คือพระอะไรเนี่ยพระเป็นพระสามเหลี่ยมอะพี่ แต่มันมีหนึ่งสอง มีสี่องค์อะนะครับในเลี่ยมเดียวเนี่ยเลี่ยมสามทางเนี่ยเห็นไหม เขาเลี่ยมเลี่ยมแบบสามทางห้อยนี่ห้อยกลางนะพี่นะ ไม่มีสี่องค์นะพี่นะห้อยตรงนี้อีกองค์ก็เป็นห้าองค์พอดีนะพี่นะนะครับ นี่ครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยอันนี้เอาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ในการพิเศษสามร้อยห้าสิบเด้อพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดมารายการปกติกันเหมือนเดิมนะครับพระกล่องนะพี่นะต่อไปจะเป็นพระกล่องนะพี่นะรายการที่สามสิบเจ็ด เป็นกล่องพระกล่องหลวงปู่ทวดนะครับวัดถ้ำเสือนะครับท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดนะครับสามสิบแปดนะครับ นี่นะครับเป็นคุณแม่ชื่นอะไรเนี่ยมณีนาคที่ระลึก โอ้ปงศพมอพี่รายการที่สามสิบแปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้านะครับรายการที่สามสิบเก้า สามสิบเก้าเป็นเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธเสาห้าวัดบ้านไร่นะครับนี่นะครับ นี่ครับนี่นะครับเป็นนางหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับเสาห้ากล่องเดิมนะครับ พระบ้านๆนะพี่เนาะอย่างว่านะมันจะมีกล่องบ้างอะไรบ้างนะพี่นะ นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เลือกซื้อมาผมก็เมามาเลยทั้งบ้านนะพี่นะ ก็จะประมาณนี้นะพี่นะ นะครับมาต่อไปครับรายการที่สี่สิบนะครับสี่สิบ สี่สิบเป็นสมเด็จนะครับวัดดอนศาลานะครับนี่นะครับ พัทลุงนะครับพัทลุงนะครับ นะครับวัดดอนศาลาพัทลุงนะครับพี่แกะมากแกะแน่นมากเลยพี่ลองไปหาข้อมูลเอานะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะ สี่สิบเอ็ดนะครับนี่เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัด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  ราชสิงขร รุ่นเสาห้านะครับเขตบางคอแหลมกรุงเทพนะครับ นี่นะครับกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมนะครับ มาต่อไปครับรายการต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะครับปีสี่สิบสอง สี่สิบสองเป็นสมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับที่ระลึกผูกพระพุทธสีมาวัดบางกุ้งเหนือนะครับตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าสามแปดนะครับ สมเด็จปกโพนะครับปีสามแปดนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสามนะครับรายการที่สี่สิบสามนะพี่นะ อันนี้วัดท่าพระนะครับนี่วัดท่าพระหลวงพ่อเกษมนะครับรุ่นมหาลาภนะครับเจริญดีในท่าพระปีสามห้านะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ กล่องเดิมนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่รุ่นแช่น้ำมนต์นะครับแซยิดหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับกล่องเดิมนะครับ แซยิดนะครับแซยิด นะครับรายการที่สี่สิบสี่นะครับมา ต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า สี่สิบห้าเป็นสมเด็จนะครับ นางพญาพิษณุโลกณ วัดวรวิหารจังหวัดหลวงพ่อพิชินราชนะครับนี่นะครับวัดพระพิชินราชนะครับวัดพระศรีนะครับ เป็นนางนะครับนี่นะครับ หลังลายนิ้วมือนะครับนี่นะครับ นอนกล่องนะครับกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมเลยนะครับพี่นะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบหกนะครับสี่สิบหก สี่สิบหกนะครับเป็นพระ โพธิสัตว์กวนอิมนะครับวัดบวรนิเวศปีสามห้านะครับนี่นะครับ เป็นพระบวรบวรนิเวศปีสามห้านะครับ นี่นะครับ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับพี่รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดเป็นพระ ลีลานะครับลีลานะครับกำแพงนะครับ ลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับเป็นลีลากล่องเดิมนะครับกล่องเดิมนี่นะครับ ทุ่งเศรษฐีกล่องเดิมนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปด สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดนะครับสมเด็จหลวงพ่อปั่นนะครับวัดบ้านไร่นะครับนี่นะครับนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับกล่องเดิม ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับรายการที่สี่สิบเก้านะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนี่นะครับพบรอนะครับวัดโสธรวรารามเป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ กล่องเดิมนะพี่นะกล่องเดิม มาต่อไปครับรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะครับนี่นะครับ กล่องเดิมเหมือนกันนะครับที่ระลึกในงานผูกพระพุทธศาสนาวัดป่า โนนม่วงนะครับโคกใหญ่ปีสามสี่นะครับ นี่นะครับ ของเดิมนะครับอ่ะ ครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบห้ารายการรายการละสองร้อยบาทรายการที่หนึ่งถึงสามสิบสี่รายการละสองร้อยบาทมีรายการเดียวนะครับพี่นะมีรายการเดียวรายการที่สามสิบหกรายการพิเศษนะสามร้อยห้าสิบบาทที่เหลือก็รายการละสองร้อยบาททั้งหมดนะครับพี่นะถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับใน อี พี ที่สองสองสองนะครับสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมโทรหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สอง สอง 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 สามนะครับผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ